สวัสดีค่ะ FC ตุกตาสาวสุพัรณชาแนลนะคะตอนนี้ตุกตาอยู่ในป่าส่วนยางนะคะอยู่กับธรรมชาตินะคะดูสวยงามมากตอนนี้ก็มีใบเขียวฝนตกด้วยเมื่อวานฝนตกทำให้อากาศชุมช่มชื้นวันนี้อากาศดีนะคะ ปา่าสวอยางนี้ก็จะเป็น <c oughs> ที่พักของแอดเองนะคะแต่พักอยู่ตรงนี้นะคะตรงนี้ค่ะตรงรถล,ลุงจิมมี่จอดน,นะคะหลังห้องพักนะคะธรรมชาติของปา่าสวนยางนะคะพื้นที่แถวบ้านเป็นทุ่งนา แล้วก็นาข้าวนากุ้งนะคที่นี่ก็เป็นวิวธรรมชาติมีต้นไม้มีป่าสวนยางเนี่ยนะคะดูสวยงามแดดล่มลื่นดีเลย น้ำน้ำนะคะตรงนี้ไกลนน้นนะคะส่วนยางนี้ก็เป็นส่วนของคุณแจ๋วนะคะซึ่งเขาเป็นเจ้าของที่ตรงที่ บ้านพักที่ที่ทุกตาได้พักอยู่นะคะกับพี่อาย่านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามตุกตาสาวสุพรรณช anel นนด้วยนะคะขอบคุณค่ะวัสดีค่ะ